One Minute English อัพภาษาอังกฤษให้ชีวิตดูโปร EP ที่ 15 อยากพูดภาษาอังกฤษให้ดูโปรดูคล่อง แต่ติดที่นึกคำศัพท์ไม่ค่อยออกตอบฝรั่งไม่ค่อยถูก วันนี้ Globish มีทริคในการจำศัพท์แบบคู่ตรงข้าม หรือ opposite word ที่จำ1ได้ถึง 2 มาให้เพื่อนๆ ลองนำไปใช้แก้ปัญหากันดูค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังความรู้ดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพจ Globish ตัวจริงด้านภาษาอังกฤษที่ได้รับการรองรับจาก Education Alliance ประเทศฟินแลนด์เป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยค่ะ มาเริ่มที่คู่แรกกันค่ะ tough tough คู่กับ easy easy คู่ที่สองนะคะ approximately approximately คู่กับ accurately accurately คู่ที่ 3 ค่ะ occasionally occasionally คู่กับ frequently frequently และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายนะคะ desperate desperate คู่กับ hopeful hopeful นอกจากการจำศัพท์คู่ตรงข้าม ยังมีเทคนิคอื่นอีกเยอะเลยนะคะ ที่สามารถช่วยให้ทุกคนจำศัพท์ได้ดีขึ้น อย่างเช่นการจำคำศัพท์ที่ความหมายเหมือนกันหรือว่า synonyms ซึ่งเป็นอีกเทคนิคที่คนไทยนิยมใช้กันเยอะทีเดียวค่ะสำหรับหัวข้อถัดไป episode ที่ 16 ถ้าเพื่อนๆอยากให้เป็นเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะคะ See you next time. Goodbye. Have a nice day.